สำหรับเพื่อนๆที่เทรดในโทรศัพท์นะครับสามารถ setting ได้ตามนี้เลยนะครับก็เปิดมาเปลี่ยนเป็นแท่งเทียนนะครับเป็นรูปแท่งเทียนนะตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนหาที่แท่งเทียนหนึ่งนาทีก็ปรับไปอย่าลืมปรับมาตราส่วนด้วยนะครับถ้าเราไม่ปรับเนี่ยเวลาซูมเข้าซูมซูมออกแท่งเทียนเขาจะเปลี่ยนจากนั้นเราก็เข้ามาที่ตั้งค่าตัวนี้เข้าไปที่ตัวชี้วัดกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนหานะครับคำว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่า moving average แต่ของผมเป็นภาษาไทยนะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้เลือกประเภทเป็น เอส เอ็ม เอ ห้า เราก็มาปรับตัวเลขที่ระยะเวลาตรงนี้เป็นเลขห้าก็เลือกสีเลือกความหนาแล้วก็สมัครใช้งานได้เลยเราก็ได้เส้นแรกมาแบบนี้นะครับพอได้เส้นแรกมาแบบนี้อีกเส้นหนึ่งก็เหมือนกัน moving average นะครับตรงนี้เข้ามาเลือกประเภทเดิมนะครับ เอส เอ็ม เอ แล้วเส้นที่สองเราจะปรับเป็นระยะเวลาเป็นสามเอ่อเลือกสีเลือกความหนาได้ตามใจเลยนะครับเดี๋ยวผมเลือกสีนี้ละกันแล้วก็สมัครใช้งานเมื่อสมัครใช้งานแล้วเราจะได้เส้นสองเส้นแบบนี้สำหรับโทรศัพท์ทำตามนี้เลยนะฮะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตัวกลมเทรดเดอร์ ช่องที่ผมจะรวบรวมเทคนิคต่างๆในการเทรดมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีโปรแกรมเทรดของ iq option นะครับ iq option โปรแกรมเทรดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปหรือเพื่อนๆเข้าไปที่โพสต์ปักหมุดด้านบนสุดในคอมเมนต์นะครับก็จะมีลิงก์ในการลงทะเบียน ส่วนการลงทะเบียนก็ง่ายๆแค่ใช้อีเมลในการลงทะเบียนสำหรับเพื่อนๆที่ลงทะเบียนผ่านมือถือนะครับพอกดลิงก์เข้าไปนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับผมเรามาดูวิธีการ setting กันก่อนนะครับว่า indicator สองเส้นนี้มัน setting หรือมันตั้งค่ากันยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตัวชี้วัดนะครับคลิกไปเลยที่ตัวชี้วัดแล้วเลื่อนลงมาที่ moving average มาที่เส้นค่าเฉลี่ยครับแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับซึ่งเราจะใช้เส้นแรกที่ เอส เอ็ม เอ ห้านะครับปรับตรงนี้เป็นเลขห้าประเภทใช้ เอส เอ็ม เอ
สีนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกสีเหลืองก่อนนะครับ จากนั้นให้สมัครใช้งาน เราจะได้เส้นหนึ่งเส้นมานะครับ อีกเส้นหนึ่งเราก็ทำแบบเดิมนะครับ ด้วยการเข้าไปที่ moving average ตรงนี้แล้วไปที่เส้นค่าเฉลี่ย เสร็จแล้วเราก็ไปปรับระยะเวลาเป็นเลข สาม ประเภท เอส เอ็ม เอ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ผมจะให้เป็นสีขาว แล้วก็สมัครการใช้งาน เห็นไหมตรงนี้ว่าเราจะได้เส้นอยู่ สอง เส้นตรงนี้แล้วนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่เทรดในโทรศัพท์นะครับสามารถ setting ได้ตามนี้เลยนะครับก็เปิดมาเปลี่ยนเป็นแท่งเทียนนะครับเป็นรูปแท่งเทียนนะตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนหาที่แท่งเทียนหนึ่งนาทีก็ปรับไปอย่าลืมปรับมาตราส่วนด้วยนะครับถ้าเราไม่ปรับเนี่ยเวลาซูมเข้าซูมซูมออกแท่งเทียนเขาจะเปลี่ยนจากนั้นเราก็เข้ามาที่ตั้งค่าตัวนี้เข้าไปที่ตัวชี้วัดกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนหานะครับคำว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่า moving average แต่ของผมเป็นภาษาไทยนะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้เลือกประเภทเป็น เอส เอ็ม เอ ห้า เราก็มาปรับตัวเลขที่ระยะเวลาตรงนี้เป็นเลข ห้า ก็เลือกสีเลือกความหนาแล้วก็สมัครใช้งานได้เลยเราก็ได้เส้นแรกมาแบบนี้นะครับพอได้เส้นแรกมาแบบนี้อีกเส้นหนึ่งก็เหมือนกัน moving average นะครับตรงนี้เข้ามาเลือกประเภทเดิมนะครับ เอส เอ็ม เอ แล้วเส้นที่สองเราจะปรับเป็นระยะเวลาเป็นสามเอ่อเลือกสีเลือกความหนาได้ตามใจเลยนะครับเดี๋ยวผมเลือกสีนี้ละกันแล้วก็สมัครใช้งานเมื่อสมัครใช้งานแล้วเราจะได้เส้นสองเส้นแบบนี้สำหรับโทรศัพท์ทำตามนี้เลยนะฮะ
สำหรับวิธีการเทรดของเราก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับก็เป็นแบบตามเทรนขาขึ้นแล้วก็แบบตามเทรนขาลงนะฮะผมจะอธิบายง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับเส้น เอส เอ็ม เอ สาม สีขาวแล้วก็ เอส เอ็ม เอ ห้า สีเหลือง ถ้าตัดกันขึ้นเราจะมองว่าเป็นเทรนขาขึ้น เพื่อนๆสังเกตง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับถ้าเป็นเทรนขาขึ้น ส่วนใหญ่แท่งเทียนจะปิดเป็นสีเขียว แล้วเราจะโฟกัสการซื้อขึ้นกัน อีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่เป็นเทรนขาลง เราจะสังเกตเห็นว่า เอส เอ็ม เอ สาม กับ เอส เอ็ม เอ ห้า ตัดกันเป็นการตัดลง เราก็จะมองว่าเป็นเทรนขาลง สังเกตนะครับว่าแท่งเทียนส่วนใหญ่จะเป็นสีแดง เราจะโฟกัสการซื้อลงกันครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าเราจะซื้อขึ้นซื้อลงที่ตรงไหน ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เมื่อเส้นตัดกันลองดูจากภาพนี้นะครับ อันเนี้ยมันตัดขึ้นก็คือ เอส เอ็ม เอ สาม สีขาว ตัดกับ เอส เอ็ม เอ ห้า สีเหลืองเป็นการตัดขึ้น อันเนี้ยเราก็จะซื้อขึ้นกัน ปกติเราจะซื้อขึ้นหลังจากแท่งตัดกันเลย พอเส้นมันตัดกันเนี่ยให้เพื่อนๆมองย้อนกลับไปหนึ่งแท่งนะครับ ให้แท่งก่อนหน้าที่เส้นจะตัดกันต้องวิ่งข้ามทั้งสองเส้น ยกตัวอย่างภาพนี้นะครับ แท่งเนี้ยมันวิ่งข้ามทั้ง เอส เอ็ม เอ สาม และ เอส เอ็ม เอ ห้า หลังจากนั้นเส้นก็ตัดกัน ตรงที่เส้นตัดกันเนี่ยแท่งเทียนต้องปิดอยู่บนเส้น ถ้าเกิดแบบนี้นะครับให้เราซื้อขึ้นที่แท่งถัดไปได้เลย อันเนี้ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันวิ่งขึ้นตามแนวโน้มของมันเลย อันนี้ก็จะเป็นการซื้อในลักษณะของเทรนขาลง ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เส้นมันตัดกันละ เป็นการตัดลง ก็ให้เรามองย้อนกลับไปหนึ่งแท่ง เราจะเห็นว่าแท่งเนี้ยก็วิ่งข้ามทั้งสองเส้นเหมือนกันเลย ตรงที่เส้นตัดกันมันก็ปิดอยู่ใต้เส้น ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงแท่งที่มันตัดกันเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสีอะไรนะครับ ขอให้มันปิดอยู่ตรงใต้เส้นก็พอ อย่างอันเนี้ยเป็นเทรนขาลงนะฮะปิดอยู่ใต้เส้น เราก็ซื้อลงที่แท่งถัดไปได้เลย เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูจากตัวอย่างจริงกัน สวัสดีทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลมเทรดเดอร์นะครับ
วันนี้เจอกันตอนบ่ายๆกับเทคนิค เจ เอ็ม เอ สามทับห้า นะ มาดูว่าวันนี้จะรอดหรือเปล่า ตอนนี้กราฟอยู่ในกรอบ sideway หมดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับ ถ้าลงมาถึงแนวรับน่ากดนะ มาไหมฮะ โอ้โห ติดข้ามแท่งนะฮะ อืม คือแนวรับค่อนข้างสวยนะครับ แต่ผมกดวิสุดท้ายอ่ะ คือบางทีอ่ะวิสุดท้ายก็ไม่ติดนะ แต่ทีเนี้ย กดวิสุดท้ายแล้วติด ติดข้ามแท่งพอดีนะครับ โอ้โห นี่ถ้าจบในแท่งก็วินไปแล้วนะเนี่ย ผมมองเป็น price action นะครับ ทีนี้ก็ ต้องมาลุ้นกันดูนะฮะว่าการกดติดข้ามแท่งแท่งเนี้ย จะรอดหรือเปล่า แต่ด้วยแนวรับแล้วก็ด้วย เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นน่ะ ผมยังมองว่าแท่งเทียนยังจะวิ่งขึ้นต่อนะ แต่อย่าพุ่งลงมาแล้วกัน ราคายังห่างจากที่ผมกดอยู่นะ โอเค แบบนี้มีลุ้นนะฮะ คือกราฟชุดเนี้ยเป็นกรอบไซด์เวย์นะ โอ้โห คือถ้ากดจบในแท่งก็ไม่ต้องลุ้นแล้วนะ <laughs> ทีนี้ก็ต้องลุ้นกันละ แต่ผมว่าน่าจะรอดนะครับสำหรับ ออเดอร์นี้ โอเค แนวรับสวยๆนะ โอเค ออเดอร์นี้รอดนะครับ สำหรับออเดอร์นี้ผมเห็นโซนของแนวรับคือโซนนี้ จากนั้นชุดแท่งเนี้ยก็เป็นชุดของ Price Action เขียวกลืนกินที่แนวรับ เมื่อแท่งเทียนกระโดดขึ้นไปเปิดอยู่บน เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นแล้ววิ่งลงมาอีกรอบหนึ่ง ก็ทำให้ผมซื้อขึ้น เพื่อหวังว่าแท่งเทียนจะวิ่งขึ้นแบบนี้ แต่การกดติดข้ามแท่งแบบนี้ก็มีความเสี่ยงนะฮะ แต่ออเดอร์นี้ด้วยแนวที่สวยแล้วก็แท่งเทียนเนี่ยอยู่บน เอส เอ็ม เอ สาม กับ เอส เอ็ม เอ ห้า ก็แสดงว่ายังมีแรงซื้อ ก็มีโอกาสที่ชุดแท่งเทียนจะวิ่งขึ้นแบบนี้ได้ ออเดอร์นี้ก็ชนะไปนะครับ ออเดอร์แรกรอดตัวไปนะ กดติดข้ามแท่ง แต่แนวรับค่อนข้างสวยนะครับ ส่วนคู่อื่นเนี่ย ก็ยังอยู่ในกรอบ sideway หมดเลยนะ อาจจะต้องปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะครับ ชุดนี้น่าสนนะครับ ถ้าปิดอยู่บน เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นมีโอกาสซื้อขึ้นต่อนะ ยู เจ ก็สวย เอ ยู ก็สวยนะ ยู เจ มี reject ไหมฮะ มี reject นะ มีแรงซื้อนะครับ โอเค ผมเข้าออเดอร์ที่คู่นี้นะ ชุดแท่งเทียนค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ถ้าออเดอร์นี้ชนะจบงานนะครับ โอเค ขึ้นไปสวยๆ ไหวไหมฮะ อ่ะ สวยๆนะแบบนี้ ชนะจบงานนะฮะสำหรับออเดอร์นี้ ค่อนข้างที่จะครบรูปแบบนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโดนแรงขายจากไหนเนี่ย โอ้โห ทุบลงมาในช่วงสิบวิสุดท้ายนะ โอ้โห ทุบลงมาแรงมาก รอดไหมเนี่ย โอ้โห ออเดอร์นี้ไม่รอดนะครับ สำหรับออเดอร์นี้นะครับ ผมมองเห็น เอส เอ็ม เอ สาม กับ เอส เอ็ม เอ ห้า ตัดกันเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็มีแท่งเขียวที่วิ่งข้ามเส้นทั้งสองเส้น แล้วก็ตามด้วยแท่งยืนยันเส้นที่ทิ้งไส้ล่างแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็มีเส้น grid ด้วยนะครับ จากนั้นแท่งเทียนเนี่ยวิ่งลงมาหา เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นมี reject ผมก็กดขึ้น เพื่อหวังว่าชุดแท่งเทียนจะวิ่งขึ้นแบบนี้ แต่ออเดอร์นี้ก็โดนแรงขายดันลงมาแพ้ราคาไปนะครับ ออเดอร์นี้แพ้ไปนะครับ วิ่งลงมาอีกรอบหนึ่งนะ เจ็บไหม โอเค มีจังหวะ reject นะครับที่แนวรับแนวนี้นะ อืม เป็นการดักตีหัวนะครับ ออเดอร์นี้จะรอดไหมเนี่ย อืม ค่อนข้างที่จะเป็นกรอบ sideway นะ ออเดอร์นี้ หวังว่าที่แนวรับแนวนี้ยังจะมีแรงซื้ออยู่นะฮะ โอเค ถือว่าสวยนะ ออเดอร์นี้ สิบวิสุดท้ายอย่าวิ่งลงมาก็แล้วกัน โซนนี้ไหวไม่ไหวฮะ โอเค รอดไปนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับ ผมมองโซนแนวรับโซนนี้นะครับ จากนั้นที่แนวรับโซนนี้มีเส้น grid ตรงนี้หนึ่งเส้น ชุดแท่งเทียนเนี่ยเขาโดนแรงซื้อดันขึ้นไป แล้วก็ดันกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มีจังหวะ reject ที่ปลายไส้ของตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นมีจังหวะ reject ที่ปลายไส้ของตรงนี้ก็แสดงว่ายังมีแรงซื้อที่เส้น grid ก็เลยซื้อขึ้น นะครับ ออเดอร์นี้ก็หวังว่าแท่งเทียนเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปหาเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้น นะครับ ก็ถือว่าสวนเทรนที่แนวรับแท่งเทียนวิ่งเข้าไปหาเส้น เอส เอ็ม เอ ก็ชนะไปนะครับ ลุยต่อนะฮะ หรืออาจจะมาเล่นที่แนวนี้อีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้ต้องปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะ ชุดนี้ก็ติดกรอบ sideway นะครับ ติดกรอบ sideway หมดเลย ต้องลองดูนะฮะ ชุดนี้ถ้าผมว่าหลุดแนวต้านขึ้นไปได้อะผมว่ามีโอกาสขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้ายังติดปลายไส้นะ ยังไม่หลุดปลายไส้ก็ อาจจะยังเข้าออเดอร์ไม่ได้นะครับ หลุดไหม โอเค หลุดปลายไส้สวยๆนะ คือถ้าหลุดปลายไส้แล้ววิ่งลงมา reject อีกรอบหนึ่งก็มีโอกาสที่จะเข้าออเดอร์ได้นะครับ ชุดนี้ติดกรอบ sideway อยู่นะ ชุดนี้ก็วิ่งขึ้นมาหา โซนของ แนวต้านโซนนี้นะครับ อาจจะไหวอยู่นะ คือถ้าจบ ใต้แนวต้านอ่ะแบบนี้ปล่อยนะ โอเค ชุดนี้ถ้าวิ่งขึ้นไปหาเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นมีโอกาสกดลงนะครับ หลุดยาวๆนะ ไม่มีแนวซ้อนนะครับ ไหวไหม โอเค มีจังหวะ reject นะครับ ขึ้นไปแล้วมีจังหวะ reject ทีนี้ก็ มีโอกาสที่จะวิ่งลงต่อตามเทรนนะ ออเดอร์นี้ถ้าชนะจบงานนะครับ ถ้าแพ้ไปต่อนะ ตอนนี้ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ ถ้าชนะไม้นี้ก็เป็นชนะสามแพ้หนึ่งก็จบงานนะครับ คิดว่าอาจจะลงต่อตามเทรนนะ สิบวิสุดท้ายนะครับ อย่าพุ่งก็แล้วกันนั่น มาแล้ว มาให้ใจเสียด้วยสิ โอเค รอดนะครับ สำหรับออเดอร์นี้นะครับ เส้น เอส เอ็ม เอ สาม กับ เอส เอ็ม เอ ห้า ตัดกันเรียบร้อยแล้ว จากนั้นแท่งเทียนก็ อยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นแสดงถึงเป็นเทรนขาลงแล้วก็มีแรงขาย แล้วก็แท่งนี้เป็นแท่งแดงใหญ่ นะฮะที่บ่งบอกถึงแรงขายที่ค่อนข้างที่จะเยอะ จากนั้นเมื่อแท่งเทียนวิ่งขึ้นไป reject ที่ เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นอีกครั้งหนึ่งผมก็กดลงแบบนี้เพื่อหวังว่าแท่งเทียนจะวิ่งลงต่อตามเทรนขาลง งั้นออเดอร์นี้ก็เข้าเทคนิค เจ เอ็ม เอ สามทับห้า รอดตัวไปนะครับ สรุปผลการเทรดสำหรับวันนี้นะครับ ก็ชนะ สาม ไม้แพ้ หนึ่ง ไม้นะฮะ เก็บกำไรไปทั้งสิ้น แปดพัน กว่าบาท ก็ถือว่าจบงานตามเป้าตามวินัยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเทคนิค เจ เอ็ม เอ สามทับห้า นะครับ เพราะฉะนั้น เจ เอ็ม เอ สามทับห้า ต้องใช้กับกราฟที่เป็นเทรนด์ นะฮะ แล้วก็รอรูปแบบให้ครบนะครับ ใช้ได้ทั้งวันธรรมดาแล้วก็วัน โอ ที ซี เพราะฉะนั้นมือใหม่ลองฝึกฝน ลองลงมือทำแล้วก็ลองสังเกตกับเทคนิคนี้ดูนะครับ ก็หวังว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับตัวกลมเทรดเดอร์ด้วยละกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ แล้วถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเทคนิคนี้ เจ เอ็ม เอ สามทับห้า ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับผม สวัสดีครับ